Help me ช่วยด้วยช่วยด้วย Help me Help me เจ้าวัวใจร้ายมาจับข้าฝังตรงนี้ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะโอ้ยสไปเดอร์แมนตัวแรกถูกขังอยู่สไปเดอร์แมน แล้วก็ เจ้าฮักเขียว แล้วก็เจ้าหญิงของ มาริโอโอ้แล้วก็เจ้าธานอสใจร้ายโอ้เจ้าธานอสใจร้ายยังถูกขังนะเนี่ยอ๋อเจ้าไม่ได้ออกไปไหนหรอกแล้วทันใดนั้นเจ้าควายก็ไม่เห็นเฮ้ยเจ้าวัวทำอะไรเนี่ยเจ้าวัว ฮะ อ่ามาเราสู้กัน อ้าวเจ้าวัวหัวหลุดเลยโอ้เจ้าวัวแพ้แล้วเจ้าควายก็ช่วยเหล่านี้อ้าวขุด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  เองรู้สึกจะไม่ไหวครับขุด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 โอ้ยขุดเองไม่ไหวแล้วขุดเองไม่ไหวแล้วงี้ข้าต้องไปหาเครื่องมือมาช่วยแล้วโอ้นี่ข้าเอารถแมคโครมาแล้วอ่า นี่รถแมคโครขุดเลย รถแมคโคร